สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Mini minji นะคะ โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาใช้ครีมทาผิวครีมบำรุงผิวหน้าก่อนนอนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ เดิมจ้ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวเซรั่มนะคะ ตัวแรกของเราเลยก็จะเป็นตัวเซรั่ม โอเค ทาลงไปเลยค่ะ นี่เนื้อครีมเขาก็จะประมาณนี้ เกลี่ยง่าย เนี่ยแค่ลูบก็ โอเคแล้ว ทาไปเลยค่ะ ให้ทั่วใบหน้านะคะแล้วก็ลำคอ ทาค่ะลูบๆไปเลยนะจ๊ะ เนื้อครีมเขาก็ซึมซับได้รวดเร็ว โอเคค่ะตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะจ๊ะ ตัวนี้ของเรานะคะ เนื้อครีมเขาก็จะประมาณนี้นะคะตัวนี้จะเป็นไนท์ครีมนะจ๊ะใช้ไว้ทาก่อนนอน นี่ 5 จุดบนใบหน้าและลำคอนะคะอีก 3 จุด โอเคค่ะทาไปเลย
ลำคอ เกลี่ย ทา
แล้วก็เกลี่ย นี่นะจ๊ะผิวหน้าเขาก็จะประมาณนี้ วิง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  <laughs> เขาก็จะเงามาก โอเคค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว Eye Serum นะจ๊ะ Eye Serum ตัวนี้นะคะตัวเด็ดเลย ไว้ทาขอบตาสำหรับคนที่ขอบตาดำนะคะพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอตัวนี้นะคะเขาก็จะไปช่วยเติมเต็มนะคะใต้ตา โอเคค่ะทาไปเลยนะคะ ประมาณนี้ โอเคจ้ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Eye Master G ก็คือเป็นตัวนวดใต้ตานะคะ เป็นตัวนวดใต้ตา นวดแบบนี้นะจ๊ะ นวด นวดเขาขึ้นไป เป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะ โอเคแล้วก็นวดยกกระชับ นวดแบบนี้เลยจ้ะ ประมาณนี้นะคะ ไล่เลยค่ะ จากล่างขึ้นบน จากล่างขึ้นบนนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทุกวันนะคะ 3-5 นาทีนะคะ ช่วยเขาด้วย ใช้มือช่วยเขาด้วย โอเค แบบนี้นะจ๊ะ
เราก็จะช่วยดึงเขาด้วย โอเคนวดไล่ไขมัน เราจะไล่ไขมันส่วนตรงนี้นะทุกคน โอเคไล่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  จริงๆแล้วใครมีที่นวดหน้าแบบเป็น V shape อะสามารถเอามารัดได้นะ ก่อนนอนก็ได้ถ้าใครสะดวกหรือว่าตอนออกกำลังกายก็ได้นะคะ เขาก็จะช่วยขึ้นได้เยอะ นี่ค่ะ ก็จะนวดไปแบบนี้
แบบนี้นะคะ นวดเขายก นวดแล้วก็ยก นวดแล้วก็ยกไปแบบนี้นะจ๊ะ ทำแบบนี้ทุกวันนะคะ เพื่อผิวหน้าที่ดีนะทุกคน เราจะไล่เขาแบบนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แค่นี้เองนะคะ เป็นการบำรุงผิวหน้าก่อนนอนนะคะทุกคน เพื่อที่จะ ให้ผิวหน้าของเรายังคงอยู่กับเราไปอีกนานนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Mini minji ด้วยนะคะทุกคน ไปแล้วจ้าวันนี้ บ๊ายบาย